สวัสดีครับ นี่คือช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผม ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยครับกำลังจะขึ้นรถนอนกับผู้ที่ย่างผ่านหน้าเวทีเลยเก็บบรรยากาศ ขอเก็บบรรยากาศมาให้กับพี่น้องได้ดูกันครับบรรยากาศการทำงานของเอ่อทีมงาน sound check ทีมงานเครื่องเสียงครับ ระบบเจพี่น้อง ระบบครับอ่า <coughs> สุดยอดเลย ระบบเสียงตึบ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 ระบบ sound check ระบบไฟ สุดยอด สุดยอดโอ้ยอ่าระบบ power power ขับ อยู่ในรถเลยครับผมล็อกไว้เลยอืมล็อกไว้เรียบร้อย ลงแล้วล่ะครับไฟลงเรียบร้อยแล้ว ครับแป๊บเดียวลงเรียบร้อยแล้วไฟตอนนี้ลงนั่งลาด ลงนั่งลาดแล้วก็เก็บของขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถพระเอกหนุ่มน้อยหน้ามนยูโรเพชรบ้านแพงสายาเพิ่นหนุ่มน้อยหน้ามนคนโกสุม <laughs> เอายังสนะ
หนุ่มน้อยหน้าแหลม หลานบักคำพา
เอาหนุ่มน้อยหน้ามนมันก็รอเราได้ล่ะบ่ลูกเอาจังได๋เอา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 สิให้ตายุนหาให้เอา <laughs> เพิ่นน่ะ
มันหาอย่างยังอยู่
<laughs> อ่อนไปเป็นนะว่าไงนี่เนาะเออ <laughs> อย่างเจ้าของก็สิบ่รอดผู้ตาเพิ่นโชยมนินทร์วะเออ
พระเอกหน้ามนคนไม่โก้หน้าโง่
เอาแห่งจังก็ไปเองผู้นี้ก็ได้บรรยากาศโอ้ยลูกสาวข่อยนอนอูซื้อเปแน่ซื้อเปแน่จ้าซื้อแน่เปน้ำพ่อนั่นน่ะสามร้อย
เออลุงไปดูแล้ว
ฮะ
หนูไม่ได้อยู่แล้ว
จะไปไหนอย่าพูดแบบนี้
อ๋อ
คลิปนะ
หนูไปจริงๆก็ได้หนูไปเลยอือฮะ
ไม่ได้ รถใครรถปาโก้เหรอ ปาโก้ติดเครื่องแล้ว ปาโก้ติดเครื่องป๋าหลอดก็ขึ้นนอน ป้าดเสื้อผ้าผู้ใดตาก ถ้าถึงตอนกลางวันพ่ออยู่ชั้นล่าง
โอเคค่ะพ่อ
อ่า
ผู้บ่าวแล้วก็คือพ่อนางมาจนบ่ายสามนะ
บ่พ่อโมโหเมื่อ พ่อรับ กำลังจะเดินทางครับผมมาแรงในปลายทางที่ หนองบัวลำพูครับอำเภอโนนสัง ครับไปพ่อพี่พ่อน้องทั้งคุณ ป้าทำผมคือหกคือมืดแล้วพี่น้อง ทำก็คือมืดแต่ อยู่กับพี่กับน้องก่อนเนาะ ขับจากสี่นาที ครับ เดี๋ยวรอพี่รอน้องเจ้าบาทหนึ่ง ป้าด มาหานางเอก มาหานางเอกสาวตั้งศรีสะเกษก่อนจะพาไป เบิ้ง แบมบอม จะเฝ้าไป ไปถามแน่ เดี๋ยวไง คือส่งยากแต่เด็กคนนั้น
เดี๋ยวไปข้างนอก
เสียงบอก
ที่ไปใส่
เมียนบอก
มันมาทันพอแปดนาทีไปทางไหนเดี๋ยวนี้
เมียนของก่อนพ่อนู่นนะเสียวไปใส่
เดี๋ยวเราไปข้างนอกเขาข้างในรถข้างในเขาจะออก
ข้างในเขาจะทอยของ
รถอาจารย์ดนตรีก็จะออกกัน
เอาเพิ่นโดดควม
เอา
ไอแอดมินเราที่เราจองเครื่อง
บ่
ไปเนาะ
จะนั่งดนตรี
แอดมินเราจองตั๋วเครื่องบินไว้
เอาไปซื้อเรา พ่อยังไม่เคยส่อง
ซ่องได้
เนี่ย
โอ้ ปวดมาละสิงเหล่าเขา ปวด จ้า
เจอกันอีกแล้ว
วันนี้ได้กี่คลิป
ฮะ
ได้กี่คลิป บรรยากาศทักทายลูกเต่ายังเศร้า ทักทายทักทายกัน กินยังเด่นนี่
กินน้ำพ่อ ก่อนจะขึ้น
ไปดิ
ไปยังไง
ไปไปหาเทศคลิปบ่
แม่
ปาโก้ลำเพลิน Official นี่ มาอีกแล้วนางเอกหนึ่งปวดปวดบัดยางปวด ปวด อุ้ย สอนหลายพี่น้องเอ้ย ร่มรื่นชื่นฉ่ำ คืนนี้คนหลายหลายพี่น้องมา ให้กำลังใจทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ มื้อแลงนี่หลายบ่น้อมื้อแลงนี่เนาะ แมว เอ่อผู้เดียวก่อนที่มันสั่งเปลี่ยนนะพ่ออีหยังก่อน ไอ้นายเนี่ยผมสั่นๆไหมฮะ
ซอนบ่ ซอนบ่
เออ เฮ้ยจังบอกแกมาเอาน้ำพ่อจังเบน เอาเอาเอา เอาผู้ใดนี่ เอาดาวันตัวนี่
บ่แม่นค่ะโอ้
ว่าแม่นบ่
ตาบ่ดีชัก
อ๋อคือ คือคือกันอยู่ซั่น
คนละคนคนละคนคนละคน
<laughs>
ที่เขาเราบอกว่า
บ่มีหยังกินแน่ มีหยังกิน
มืดตึ๊บ ฟังแต่ว่ามืดตึ๊บเลย
โอ้ รอแจ้งบ่ได้เด้ เดี๋ยวก็
เหมียว อันรถตาออกเนี่ยมันค้ายังเนี่ย
นี่พี่น้องนี่ล่ะคือยามสิเขานอน อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามสิเขานอนครับ ก็ ต้องไปจังซี่เด้อครับไปในสภาพที่แบบว่า ทุลักทุเล อ่าเข้าไปแล้วก็นอนในบัดนี้นี่ อ่าลูกเต้าเขาสิเอาของเข้ามา เอ้ย มันจะมีถังน้อยถังใหญ่ โอ้ มืดคักแต่เด้พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยกระเป๋าข่อยคือมากองอยู่พี่ กระเป๋าเงินหมื่นข่อยเด่นแหม เออ ปวดพี่น้อง อันนี้ปองปองเข่ากันต่อไปครับ ให้พี่น้องเห็นความเป็นอยู่ คักแต่เด้ ความเป็นอยู่ของพ่อหลอด ยามมื้อเช้ามา ยามกลางคืนก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานเขาแสดง ยามกลางเว้นก็ นอนล่ะครับ บรรยากาศเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาให้กำลังใจเมื่อคืนนี้ มากมายหลายหลากครับ เหลียวลงไปพี่น้องเอ้ยสอนพี่น้องมาให้กำลังใจหลายคักหลายแน่ ไปเล่นอยู่ไสก็เล่นเต็มเล่นเต็มเล่นเต็มครับ ไปเล่นอยู่ไสพี่น้องก็ พี่น้องเต็มที่ตลอดแม่ครับผมก็เลยฝากขอบคุณมาในคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมไปฝากกันในคลิปต่อๆไปเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับ